มาค่ะคนวันพฤหัสนะคะ เปิดภาพรวมนะคะ ครึ่งเดือนแรกในเดือนตุลาคมนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคมปีหกเจ็ดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ถ้าตรงใจก็สามารถส่งหัวใจกันเข้ามานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ใครสนใจอยากดูดวงนะคะ สามารถแอดบ้านเขียวนะคะ a dot meaya สองสี่หก นะคะ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ จะมีความละเอียดนะคะ แล้วก็สามารถเจาะลึกได้ในทุกๆเรื่องนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสนะในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนตุลานะคะ คุณค่อนข้างที่จะต้อง เขาเรียกว่าเหมือนต้องต่อสู้เนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้นะ หรือว่าในเรื่องของ สิ่งต่างๆ รอบตัวที่ที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนกับคุณต้องต่อสู้ฝ่าฟันอะไรเงี้ย เหมือนกับคุณเจอเหตุการณ์ต่างๆที่มันเข้ามา หลากหลายนะคะ คุณอาจจะต้องเหมือนกับเผชิญกับ เขาเรียกในสิ่งต่างๆเนี้ย แล้วคุณเหมือนกับคุณอาจจะต้องสู้กับมันเนาะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อะไรก็ตามอย่างเงี้ย เช่นสมมุติอาจจะเป็นเรื่อง อารมณ์ความรู้สึกก็ได้ เหมือนที่มันเข้ามา คุณก็อาจจะต้องเหมือนต่อสู้กับสิ่งนี้ หรือว่าในเรื่องของความคิดก็ได้ที่มันเหมือนกับมันไหลเข้ามาอย่างเงี้ยเนาะ คุณอาจจะต้องแบบ ใช้วิธีการในการที่จะหยุดเนาะ หรือว่าในการที่จะ ทำให้มันแบบดี ทำให้ตัวเราดีขึ้นนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะ ได้เงินก้อนเหมือนกันเนาะ มันมีเหมือนกับมันมีเงินเข้ามา ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ถ้าจะเสี่ยงโชคก็ มีโอกาสเหมือนกัน ก็น่าจะมาจากการเดินทางก็ได้นะคะ ถ้าจะเสี่ยงโชคเนาะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าคุณมีการ ลงทุนนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินตกเบิกนะ หรือว่าเป็นเงิน เงินประกันก็ได้ หรือว่าเป็นเงินพิเศษที่มันเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของงานนะคะ หรือว่าเรื่องของธุรกิจต่างๆ ก็มีคนเข้ามา สนับสนุนเนาะ อุดหนุนสินค้าของคุณ หรือว่าอุดหนุน ธุรกิจของคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนครึ่งเดือนแรกเนี้ย เดือนตุลาเนี่ย คุณก็อาจจะต้องมีการคิดริเริ่มนะคะ หรือว่ามีการทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือสิ่งที่ยังไม่เคยทำอย่างเงี้ย ให้คุณลองทำนะคะ มันอาจจะมี เงินเข้ามาเนาะหรือว่ามี เขาเรียกว่ามี มีสิ่งดีๆเข้ามาเนาะถ้าคุณได้เริ่มทำนะคะ ซึ่งในในสิ่งในสิ่งที่คุณจะเริ่มทำเนี่ยถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้นะเพราะว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะ มีศักยภาพเนาะ ในทุกๆเรื่องเลยเหมือนคุณสามารถที่จะ จัดการ ทุกเรื่องได้อะอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องครอบครัวนะหรือว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ย คุณสามารถที่จะจัดการได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องงานของคุณก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นด้วยแล้วก็ เขาเรียกว่าเหมือนมีชื่อเสียงเนาะแล้วก็มีคน ชื่นชอบชื่นชมนะคะในผลงาน ที่คุณทำนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนนี้เนาะมันเหมือนกับให้คุณเร่งละกันอาจจะแบบในเรื่องของผลงานสิ่งใหม่ๆสิ่งต่างๆอะไรที่คุณไม่เคยทำให้คุณแบบเอาออกมาดึงศักยภาพของตัวเองที่มีออกมานะเพื่อจะเพื่อที่จะแสดงให้เขาเรียกว่า คนเห็นเนาะเขาเรียกว่าเหมือนภาพรวมเห็นว่าเออคุณ มี ศักยภาพนะคุณมีความเก่งกาจนะในในเรื่องนี้ในด้านนี้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะคุณก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเหมือนอุดมสมบูรณ์เหมือนกันอุดมสมบูรณ์เนาะแล้วก็ เหมือน เขาเรียกว่ากินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ เหมือนสบายใจอ่ะเออในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เนาะมันเหมือนกับ คุณมีความสุขค่อนข้างที่จะมีความสุขในในการที่จะ ทำงานหรือว่าทำสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยเออ ซึ่งซึ่งถ้าคุณทำแล้วมีความสุขเนี่ยทุกอย่างมันจะออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่ทีเนี้ยคุณก็มี เขาเรียกว่าเหมือนแบบบางอย่างอะ บางเรื่องอะเหมือนตัวคุณค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนถอดใจอะอืมคือไม่รู้ว่า มันมีความคิดหรือความนอยอะไรที่มันแทรกเข้ามาอย่างเงี้ยมันเหมือน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าโอ้ฉันทำอันนี้ดีไหม ฉันทำต่อดีไหมอะไรเงี้ยก็คือเหมือนอ่ะมันอาจจะเป็นช่วงที่มันมีช่วงท้อมันมีแต่ว่าให้คุณดึงตัวเองกลับมาเนาะว่าถ้าคุณเริ่มทำสิ่งใหม่ๆหรือว่าสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำเนี่ย หรือว่าคุณอาจจะต่อยอดจากสิ่งที่คุณมีเนี่ยเรามาทำอ่ะ มันปังแน่นะมันเหมือนสำเร็จเนาะ เออมันเหมือนกับ คือคนเขาก็ติดตามแล้วก็ชื่นชม ในเรื่องของผลงานของคุณเนาะหรือว่าถ้าเป็นลูกค้าอะไรเขาก็ชื่นชอบใน ในงานของคุณนะคะหรือว่า เจ้านายลูกน้องอะไรเงี้ยทำงานเขาก็มีความ แบบเออคนนี้เก่งอะไรเงี้ยคนนี้แบบทำได้นะคะ แล้วในช่วงครึ่งเดือน แรกนะคะเดือนตุลานะคะคนวัน พฤหัสนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะมีงานมงคลเนาะ แล้วก็ หรือว่าอาจจะได้ไปงานมงคลต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะ มีความสุขนะคะ กับ ครอบครัว เนาะแล้วก็อาจจะมีความสุขในเรื่องของความสุขความสมหวังในครอบครัวก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะมีคนในบ้านมีมีงานฉลองงานเลี้ยงฉลองแต่งงานก็ได้อะไรเงี้ยเนาะมันจะมีเขาเรียกว่าบรรยากาศของความ อบอุ่นหรือว่าอุ่นหนาฝาคั่งเนาะของ ของครอบครัวของญาติพี่น้องเนาะแล้วก็ของตัว ตัวเราเองด้วยนะคะค่อนข้างที่จะ มีความสุขเนาะ สำหรับคนที่ มีคู่แล้วก็คือเหมือนมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ มีน้องด้วยตั้งครรภ์อย่างนี้นะคะ ครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนตุลาคมก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ